โอ้ จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงน้ำหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขอให้ได้ เพื่อเรา โอ้ มัวเสกคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ครับผม นี่นี่เป็นการทดสอบ
มีหลงแน่มีห หลุดแน่นี่คือสดสดจริงๆยังอ่ะ
สด สดอีหลีเออแต่
ลูกพี่หาอย่างเอก
แต่ว่าจะมีนักร้องมาออดิชั่นอยู่นะเพลงนี้
ใคร ใคร
เดี๋ยวกำลังรออยู่ว่า
ใครยัง
ใคร
ใครยัง
อมเหลืองสนาไว้
ผมไม่ได้ยำมาที่มันใครยังเนี่ย
อมขึ้นจะว่าโอ้
โอ
โอ้ยมันเป็น้ลูกขึ้นเขาโอ้มันเป็นคาถาโอมเพียงโอมอย่างไรเสีย
เออ
โอ้ว่ามันอมไว้ในปากแม่
เออ นี่
โอ้ย
เออเอาเดี๋ยวขอฟังอีกเสียงหนึ่งที่พี่น้องขอมา
เสียงไหน
เอ่ออกหักเพราะรักเมีย
อกหักเพราะรักเมีย
เนี่ยยกมือดีๆดีนี่พูดบัดย่ำพ่อผู้สาวสลับเลยรับเลยรับเลย ให้ทางพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทั่วโลกนะครับตอนนี้เข้าสู่ ความสุขความสุขสนานความบันเทิงกับช่วงรายการแววล่าพาเพลินวันนี้นะครับสมุนสมุนไพรอิงออนมากคือเก่าเหมือนเดิมกับบุญหนางานบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพิ่มเงินอีกเพียงแปดสิบบาทเท่านั้น
เพิ่มอีกแปดสิบบาทได้สบู่สมุนไพรอิงออนหกก้อนเลย
ได้สบู่สมุน หกก้อนแถมอีกสามก้อนเล็กนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องฝ้าวก็มา
ครับ
พี่ก็มองคู่นี้ย่างน้ำก้นกันอย่างกระโดดเดี๋ยวนี้มันอีกจังหวัดนะมาเห็นงานซอยพ่อจังหวัดเร็ว
อย่างดีๆ นั่น
เอาเอา
นั่น
ย่าง
เอาวิ่น
ไป
นี้เลย
เราวิ่นเราบ้าง
หาต่อไป
เอาไปเห็นงานซอยพ่อไปนะเอา แจกสบู่สมุนไพร ปวดหัว
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วันหลงเอ่ยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้ใจแบ่งไปเป็นสองเมียรู้เมียจะต้องปวดใจเพียงไหน กลุ้มใจจริงเออเก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่เมียคงจะเสียใจขอไกลเธอขอ ลา ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไปทั้งที่ใจไม่ปรารถนา ฉัน เจ็บ เก็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่าฉันชอบรักแค่ ไหน ยอมรับโดยดีว่ามี ความรักเราจำต้องจืดจางห่างหาย ชาติหน้าขอรักเธอไม่ได้ เจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจรักกัน ฉันต้องอกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไปทั้งที่ใจไม่ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่าฉันช้ำมาแค่ไหน ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้าของ ความรักเราจำต้องจืดจางห่างหาย หากคุณมีพอชาติหน้าขอรักเธอไม่ได้เจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจรัก
โอ้โหขนาดขนาดเสียงแหบได้
นี่
คุณยศขอบคุณครับคุณยศ
ป้ามาลองเพลงดีปันหมาจะไอ้
นะ
หมาบ้านมึงสิร้องเพลง
คุณไหนว่ากูเป็นหมา
พี่หลอด
นี่
หมาบ้านญาติ
คุณยศ
ครับ
เมื่อกี้
สบู่สมุนไพรอิงออน
น้องอุ๋งอิง
น้องอุ๋งอิง
เอามายัดใส่มือพ่อมอด
ใส่ พ่อมอด
เขาไว้กับบ้ายเขา
เพราะว่าพ่อมอดหน้าดำก็เลย
แมนลองใส่ลองเบิ่งได้เฮ้ยอันนี้เป็นสูตรมะขามนี่เนี่ย
สูตรมะขาม
สูตรมะขามแท้
เอาพูดทั้งหลังเฮ็ดแก้วไว้ให้นะแก้วมะขามเด้อ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังสบู่สบู่
จะเอาสบู่ไป คุย
เป็นบ้าดิ
เอากับ
วังวังหนึ่งวังหนึ่งตัวลองไปแล้วมันว่าเพ่งอะไรยังก็เอ่อคาถามานิยม
แม่น
นี่ครูแข่งตัว
เฮ็ดหยังนั่น
นี่เหรอคาถามานิยมไหมเหรอ
คาถายังไงเนี่ย
โอ้ย
นะ
อันนี้ว่าพ่ออันนี้ว่าเป็นคาถามหานิยมดอก
ฮะ ไม่ยังกันนะ
หยัง
อันนี้นาหมานิยม มหามา
โมเมน
ใส่มาหาน้ำเนี่ย
เอา
นามันนี่ไม่หมานิยม
โอเคมามาเลยมาเลย
เนี่ย
เออ เต๋าเต๋าเต๋าขอขอแบบ เสียงนี่